เจ็ดสิบหก บาทต่อรอบ เราจะเห็นกำไรมากเมื่อมันเด้งบนล่างนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคอหวยทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับน้องฟ้านะคะ ที่ช่องน้องฟ้าสูตรหวยพารวยนะคะ วันนี้นะคะน้องฟ้ามากับสูตรยี่กีนะคะ รูดสิบเก้าประตูบนล่างนะคะ ซึ่งน้องฟ้าใช้สูตรนี้ในการวางเลขในกลุ่มนะคะ และเข้าดีมากๆ วันนี้เลยจะมาแบ่งปันกันนะคะ สูตรนี้นะคะน้องฟ้าใช้กับยี่กีหนึ่งสองสามนะคะ ของเว็บตามใจเบ็ดนะคะ เข้าดีมากๆ เดี๋ยวเรามาดูในกลุ่มกันนะคะว่า เข้าดีแบบไหนนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือในกลุ่มของวันที่หกนะคะ หกตุลาที่ผ่านมานะคะ นี่วางทั้งสองห้องนะคะ ยี่กีหนึ่งสองสามจะเข้าดีแล้วก็เจาะแม่นกว่านะคะ น้องฟ้าก็เลยจะมาแบ่งปันสูตรนี้กันนะคะ นี่เข้าดีมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน น้องฟ้าเริ่มที่รอบสี่สิบแปดนะคะ นี่น้องฟ้าก็จะมาดูผลวันที่หกนะคะ เริ่มที่รอบสี่สิบแปดนะคะ น้องฟ้าก็จะเขียนลงในกระดาษรอบที่สี่สิบแปด ผลออก สอง เก้า เจ็ด หก สอง ทีนี้ สูตรของเราก็คือง่ายมากๆ ให้เราดูแค่หลักหน่วยบนนะคะ หลักหน่วยบนก็คือเลขเจ็ดนี่แหละ ให้ใช้หลักหน่วยบนบวกสามค่ะ เจ็ด แปด เก้า สิบ เราไม่ใช้เลขสิบไปเล่นนะคะ เราก็ใช้เลขศูนย์ไปฟัน และเลขอีกตัวหนึ่งที่เราจะนำไปฟันก็คือหนึ่ง นี่นะคะ ฟันสองตัว สิบเก้าประตูบนล่างนะคะ ส่วนเลขเจาะนั้น อันนี้น้องฟ้าดูเลขและเจาะเองนะคะ ก็คือ ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง แปด อ่า การเจาะเลขนะคะ หาพี่ๆอยากจะมาเจาะตามก็ต้องเข้ามาในกลุ่มได้เลยนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเลย เจาะนี้เราจะเจาะแยกนะคะ เรากดสิบเก้าประตูบนล่าง ศูนย์ หนึ่ง ส่วนเจาะแล้วก็ไปเล่น กดสองตัวบนล่างกลับได้เลยนะคะ กดกลับด้วย รอบที่สี่สิบเก้านะคะ ออก เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ อ่า เราเห็นอะไรไหมคะ เราเห็นเลขศูนย์ แล้วก็หนึ่ง ศูนย์ ซึ่งมันเด้งนะคะแบบนี้ เด้ง บใบไม้คือบน ลอลิงคือล่าง เด้งบนล่างนะคะ โอเค แต่ว่าเรายังเจาะไม่โดนนะคะ มันเจาะหนึ่งศูนย์ น้องฟ้าลืมจับคู่เจาะของมัน แต่พี่ๆหลายๆท่านก็อาจจะไม่ลืมหรอกนะคะ อ่ารอบนี้ เหมือนเดิมนะคะ หลักหน่วยบนคือเจ็ด เจ็ดบวกสาม อ่าลืมเขียนเราจะบวกสามตรงนี้นะคะ หลักหน่วยบนบวกสามเสมอนะคะ ก็จะได้สิบแต่เราใช้เลขศูนย์ นับเพิ่มขึ้นไปอีกตัวหนึ่งเป็นหนึ่ง นะคะ รอบนี้นะคะเจาะไม่เหมือนเดิมนะคะน้องฟ้าเจาะศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม น้องฟ้าเจาะแบบนี้จริงๆนะคะ เดี๋ยวไปดูในกลุ่มก็ได้ นี่ค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม แล้วเรามาดูรอบที่ห้าสิบกัน ออก สอง หนึ่ง สี่ แปด ห้า เราเห็นอะไรไหมคะ เราเห็นหนึ่ง สี่ค่ะรอบนี้ รอบนี้เราเจาะนะคะ นี่น้องฟ้าก็จะเขียนว่ามันเข้าบนนะ บน แล้วก็ เจาะน้องฟ้าขอเขียนเป็นจอจาน เจาะหนึ่ง สี่นะคะ แบบนี้ตามในกลุ่มเป๊ะๆเลยนะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูรอบนี้กัน เอาผลจากรอบห้าสิบมาคำนวณนะคะ สี่บวกสามเป็นเจ็ดนะคะ ก็นับเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแปด เจ็ดกับแปดนะคะ ส่วนการเจาะนั้นก็นี่ตามที่น้องฟ้าพิมพ์ลงเลยในกลุ่ม เจ็ด แปด เจ็ด หก แปด หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ ทีนี้เราก็มาดูรอบที่ อันนี้ยี่กี่แปดแปด นี่ยี่กี่หนึ่งสองสามนะคะ มาดูรอบที่ห้าสิบเอ็ด ออกผลเก้า สอง สาม หก เจ็ดนะคะ เรามาดูกัน น้องฟ้าถูกเลขล่างคือหก เจ็ด แล้วก็เจาะหก เจ็ดตรงไหน นี่ตรงนี้นะคะ ลอลิงคือล่างนะคะ จอจานคือเจาะ เจาะหก เจ็ดนะคะ นี่ตามในกลุ่มเลย รอบถัดไปนะคะ หน่วยบนคือสาม บวกสามเป็นหก น้องฟ้าก็จะใช้หก เจ็ดนะคะ นับเพิ่มไปอีกตัวหนึ่ง ส่วนการเจาะนี่ตรงนี้นะคะ เจ็ด หก เจ็ด สาม หก สอง หก เก้า เจ็ด ศูนย์ มาดูกันนะคะว่ามันออกอะไร รอบที่ห้าสิบสองออกหก หก สี่ เจ็ด สอง นี่มีทั้งหกและเจ็ดนะคะ รอบนี้เด้งนั่นเอง หก เจ็ด นะคะ แต่ว่ายังเจาะไม่โดนนะคะ แต่ว่า เราได้เด้งบนล่างไป ได้เด้งนะคะ บอใบไม้คือบน ลอลิงคือล่าง อ่า แบบนี้นะคะ เด้งบนล่าง พี่ๆอาจจะยังไม่ทราบว่าเล่นแบบนี้มันจะ คุ้มทุนไหมนะคะ ถ้าเราเล่น สิบเก้าประตู รูดสิบเก้าประตูนะคะ จะตกที่ เจ็ดสิบหกนะคะ ต่อรอบ ถ้าถ้าเราเล่นตัวละหนึ่งบาทนะคะ กำไรแล้วก็สิบสี่บาท แต่ถ้าเราเด้งบนล่างนะคะ ถ้าเราเด้ง บนล่างนะคะ ตัวละบาทละเก้าสิบนะคะ เก้าสิบ บวกเก้าสิบ เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ แต่เราเล่น เจ็ดสิบหกบาทต่อรอบ เราก็จะได้กำไร นี่นะคะ เราจะเห็นกำไรมากเมื่อมันเด้งบนล่างนะคะ แต่ถ้าเราถูกตัวเดียวเราก็จะยังอยู่ทุนอยู่ แต่ได้สิบสี่ แต่ถ้าเด้งนี่ เราได้คูณมาหลายเท่านะคะ อ่า อันนี้ถ้าเราจะได้ทำยังไงให้มันเพิ่มขึ้น เราก็เล่นเจาะด้วยนะคะ ตัวละเก้าบาทละเก้าสิบ ถ้าเจาะก็ได้เพิ่มขึ้น โอเค มาต่อนะคะ น้องฟ้าจะคำนวณถึงรอบหกสิบนะคะ ตอนนี้ถึงรอบห้าสิบสอง สี่บวกสามค่ะ ได้เจ็ดกับแปด อ่า น้องฟ้าก็อาจจะเอาแปดขึ้นก่อนนะคะ แล้วแต่ ว่าตัวไหนเด่นนะ แปดหก แปดเจ็ด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง มาดูกันว่ารอบที่ห้าสิบสามนะคะ หก สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง นะคะ รอบนี้ ได้เลขล่าง แล้วก็ เจาะนะคะ นี่เราจะได้เพิ่มขึ้นที่ตรงนี้ ลอลิงคือล่าง จอจานคือเจาะ เจ็ดหนึ่ง ล่างเจาะ เจ็ดหนึ่ง นั่นเอง มาค่ะ ถัดไปอย่างรวดเร็ว เก้าบวกสาม ก็สิบสองนะคะ แต่ว่าเราไม่ใช้สิบสอง เราใช้แค่เลขสอง นับไปอีกหนึ่งคือสาม น้องฟ้าก็จะเจาะ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สี่ สอง แปด สอง สี่ อ่า ประมาณนี้ มาดูรอบถัดไปกัน ออก ศูนย์ หก สาม สาม ห้า โอ้โห สามมาแบบนี้ ชัดเจนเลยนะคะว่าเด้งนะคะ สามเราเด้งแต่ว่าเจาะไม่โดน ก็จะได้เด้ง บนล่างนะคะ รอบนี้ สวยเลยนะคะ แบบนี้สวยๆ อ่ากลับมาที่ สามบวกสาม เป็นหก นับไปอีกตัวเป็นเจ็ด หกกับเจ็ดนะคะ เจาะเจ็ดห้า เจ็ดหก ห้าหกนะคะ เจ็ดสี่ หกแปด รอบที่ห้าสิบห้า ออกสองศูนย์สองสี่เก้านะคะ โอ้โห รอบนี้นะคะ เป็นรอบที่เราหลุดนั่นเอง เพราะว่ารอบนี้ไม่มีเจ็ดกับหกเลยนะคะ โอเคเรามาแก้มือรอบนี้กันนะคะ หน่วยบนคือสองบวกสามเป็นห้า นับไปอีกตัวคือหก เจาะห้าหก ห้าสี่ ห้าแปด สี่หก หกแปดค่ะ น้องฟ้าก็จะเจาะประมาณนี้นะคะ รอบที่ห้าสิบหกออกสามห้าแปด เก้าสาม เป็นยังไงเข้าไม่เอ่ยมีห้านะคะห้า อ้าเจาะโดนด้วยนะคะ ก็คือบน เจาะ ห้าแปดเข้าเลขบนแล้วเจาะห้าแปดนี่น้องฟ้าก็จะเขียนว่าเข้าเลขบนเจาะห้าแปดนะคะ สวยๆเลย แปด บวกสาม เป็นสิบเอ็ดนะคะ แต่ว่าเราไม่ใช้สิบเอ็ดเราใช้เลขหนึ่งนับเพิ่มขึ้นไปเป็นสองอ่ะหนึ่งกับสองนะคะ เจาะหนึ่งสองหนึ่งสามสามสองสองแปดสองเจ็ด มาดูกันรอบนี้ ห้องแปดแปดก็เข้าดีนะคะอ่าเข้าเลขล่างนะคะ รอบนี้เข้าเลขล่าง เดี๋ยวเขียนผลก่อนนะคะ ห้าสิบเจ็ดออกสามสามเจ็ด เจ็ดหนึ่งแต่ว่ายังเจาะไม่โดนนะคะ พลาดไปนิดเดียวนะคะ แต่ว่าสองเจาะถึงเจ็ดเลขหนึ่งไม่ได้เจาะนะคะ ถัดไป เจ็ดบวกสามเป็นสิบใช้เลขศูนย์นับเพิ่มอีกตัวหนึ่งเป็นหนึ่งค่ะศูนย์หนึ่งนะคะหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์สามหนึ่งสามหนึ่งหก มาดูรอบที่ห้าสิบแปดกัน ออกศูนย์เจ็ดสี่ห้าหนึ่งนะคะ รอบนี้นะคะ ศูนย์เราเข้าหลักร้อย หลักร้อยนี่เราจะได้ก็ต่อเมื่อเราเล่นวิ่งนะคะ ใครชอบวิ่งนะคะ ก็ จะได้ในรอบนี้ไป ได้หลักร้อย บวกกับล่าง เราลิงคือล่างนะคะ ถัดไปเลยนะคะสี่บวกสามเป็นเจ็ด ใช้เจ็ดกับแปดค่ะ นี่นะคะเจ็ดกับแปดในกลุ่มวางแบบเดียวกันเป๊ะเลยนะคะ เจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดรอบที่ห้าสิบเก้าออกศูนย์ห้าเจ็ดเก้าห้านะคะ รอบนี้เป็นเจ็ดเข้านะคะ แต่ว่าเจาะไม่โดนก็จะได้แค่บนนะคะ บนรอบสุดท้ายแล้วหรือยังรอบสุดท้ายนะคะเจ็ด บวกสามเป็นสิบใช้เลขศูนย์แล้วก็เลขหนึ่งนะคะ เจาะศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สามหนึ่งสามหนึ่งสี่รอบที่หกสิบออกอะไรเอ่ยเจ็ดศูนย์หกนะคะห้าเก้า เลขศูนย์นะคะที่เข้าแต่ว่าเรายังเจาะไม่โดนก็จะเข้าแค่เลขบนนะคะนี่น้องฟ้าก็จะเขียนว่าเข้าแค่เลขบนนะคะ โอเคนะคะน้องฟ้าก็เอาถึงตรงนี้พอนะคะ ซึ่งในกลุ่มก็ วางต่อนะคะนี่วางต่อ จนถึงรอบที่หกสิบสามนะคะ เลขก็อาจจะมีหลุดบ้างแล้ว เพราะว่าเข้ามาเยอะแล้วนะคะ นี่ห้องแปดแปดก็เข้าดีเช่นกันนะคะ หากพี่ๆนะคะสนใจที่จะเข้ากลุ่มนะคะ ก็สามารถทักหาน้องฟ้าได้เลยนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ หรือพี่ๆจะไปลองสูตรนี้กับเว็บอื่นดูก็ได้ แต่น้องฟ้าไม่มั่นใจนะคะว่าเป็นยังไงเพราะน้องฟ้าลองแค่กับยี่กีหนึ่งสองสามของตามใจเบ็ดนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องฟ้านะคะ เพราะว่ามีสูตรอีกมากมายเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ